เดี๋ยวเป็นไปอย่างนั้นคาดหวังเล็กๆกังวลหน่อยๆอันนี้ก็ หมกมุ่นน้อยๆ
ไม่นะไม่ค่อย
ไม่ไม่ผมไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกมันนึกใช้คำไม่ทัน
อ๋อเล่นมุกใครคะ
หมายถึงว่าเพ้อฝันเล็กๆอันเนี้ย
อาจจะเป็นคนชอบอ่านนิยาย
อ่าเพ้อฝันเล็กๆพระเจ้าช่วยมัน
สุดจุนซูไงแก
ครับ
คือมันเป็น feeling ของของตัวเองหมดเลยนะ ยังไม่มีเนื้อคู่โผล่มานะ ตอนนี้เริ่มลุ้นแล้วนะ ไพ่เหลือแค่หกใบใช่ไหม
เล่มันจะต้องมีเล่
เฮ้ยเฟิร์นไม่เป็นไรพิมพ์เปิดมาแรกๆก็ไม่มี เรามา
แต่แต่แต่อันเนี้ยน่าน่าจะเป็นตัวเบิกโรงว่า ว่ามีแต่มันจะไม่ชัดไง คือเราเราจะมองไม่ออกว่าเป็นบุคลิกยังไง อืม นี่ก็ยังเพ้อฝันอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาดูใบนี้ใหม่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ก็บอกว่าเราอยู่ที่มอ ก็เดี๋ยวก็จะไปเรียนโท
ครับ ครับสวัสดีครับ
ยังยังพอดีมีคนเข้ามา
เออ
ก็เยอะเลย
ก็น่าแปลกคือคือน่าจะมีแต่ไม่ ไม่ไม่ค่อยชัดนะ ว่าเป็นคนลักษณะยังไงเจอเมื่อไหร่
อืม อืม
แต่แต่แต่ว่าสองใบเนี้ยจะบอกว่าน่าจะมีแต่ว่าไม่ใช่ใบที่ แทนอัตลักษณ์ของบุคคล
อืม
ก็เลยจะพูดยาก เปอร์เซ็นต์ยังไม่สูงอะครับมี
เครียดเลยเครียด
เป็นไงล่ะ
ประมาณหก หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคู่นั้นรู้สึกจะประมาณแปดสิบใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว นี่ประมาณหกสิบแต่ว่า ไม่ระบุว่าเป็นคนยังไงอายุเท่าไหร่เจอเมื่อไหร่คือไพ่ไม่ได้ระบุเลย แสดงว่ากังวลหรือเครียด กับการที่ที่บ้านบอกมาเพราะว่าจะออกมาแต่ feeling ของเราอะ
อ๋อ
เพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเรามี feeling ใน subconscious บางอย่างเนี่ย เอ่อไพ่มันจะออกมาตาม feeling ซะเยอะแล้วแล้วไพ่ของเขาเนี่ยเพราะดูสองใบเนี่ยเชื่อว่ามีแต่ว่ามันจะถูก ถูกถูกกลบไป
อืม
ทำให้มองไม่เห็น เคยกังวลเรื่องพวกนี้ไหมแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เหรอ
ไม่ค่อยกังวลแต่ว่า ว่าไงดี
ไม่เชิงกังวลนะแต่คล้ายๆกับว่า อืมมันก็ใช้คำพูดลำบากเหมือนกับ
คือมองพอแล้วมันออกเลย
เครียดอะไรอย่างงี้มั้งคือคือไม่ไม่ไม่ได้เครียดว่าไม่เจอแต่เครียดว่าแบบ เออ ใช้คำพูดว่ายังไงดี
โอ้แล้วใคร
เครียด
มันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดเรื่องนี้
เหรอ
ค่ะแต่ว่าแบบที่บ้านอาจจะมีพูด
ใช่หลา
จริงจัง
ว่าแบบ
พูดให้ได้ยิน
เนี่ย อืมใช่แล้วพี่ชายก็จะชอบล้อ
ถามเป็นเชิงถามอ๋อ
อย่างเนลลี่อะไรเงี้ยก็จะชอบล้อหรือไม่ก็แม่อะไรเงี้ยเขาก็อยากรู้อะไรเงี้ยก็แบบเวลาไปดูดวงที่อื่นอะไรเงี้ยถ้าไปดูกับแม่แม่ก็มีถาม
เออแล้วที่อื่นเป็นยังไง
ที่อื่นเขาใช้
ไม่ไม่ที่อื่นเขาก็บอกว่าเห็นชัดไหม
เขาบอกว่ามีแต่ว่าใช่
มีเหมือนกันใช่ไหม แต่เขาระบุ
แต่ละที่
บุคลิกได้ไหม
บอกไม่เหมือนกัน
เหรอ
ที่ผู้ใหญ่ที่
ใช่
แต่ที่นี่มันระบุไม่ได้อะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เขาบอกว่ามีโอกาสเจอแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือไม่มีใบแสดง ที่เป็นตัวบุคคลเลย
อืม
อาจเป็นได้ว่าที่บ้านพูดบ่อยไปนี่ก็ได้ยินมาก็เอาเข้าเอาเข้าจิตใต้สำนึกหมดไง
<laughs>
เป็นไปได้เพราะเขาพูดบ่อยใช่ไหม
เขาก็แบบชอบแซว
อ่า
เราอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ดีนะที่บ้านแซวไหมไม่มี แต่ว่า
ก็แบบออยไม่รู้แต่ว่านี่เป็นญาติกันแต่ที่บ้านแบบก็ค่อนข้างแบบพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบแซว
อ๋อ
แต่มีส่วนหนึ่งหนูแบบชอบดาราเกาหลีไป
อืม
เออที่บ้านก็เลยจะชอบแบบ
แล้วมัน แต่อาจจะซึมเข้า
เพราะแบบพวกมึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
จิตใต้สำนึกมั้งเพราะว่าตัวจริงเลยเลยแทบไม่ออกอ่ะ คือยังไม่โผล่มาแต่มีนะคิดว่ามีเพราะว่าสองใบเนี้ยบอกว่ามี นอกนั้นเป็น feeling ของเราหมดเลย
แต่บอกไม่ได้เลยว่า
ซึมเกาหลี
ใช่
เออเขาจะบินมาจากเกาหลีหรือเปล่าคะอาจารย์ให้แบบระยะไกลไหม
คือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกแค่มีแต่แต่ไม่ไม่ได้บอกอะไรเลยเพราะมันเป็น Strength กับ Hermit มันบอกแค่ว่ามี ใครสักคนที่รออยู่แต่ไม่บอกอะไรเพราะเพราะอันนี้ดูบุคคลไม่ได้อันนี้ก็ดูบุคคลไม่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
งั้นต้องทำใจสบายๆเดี๋ยวอีกถ้ามีโอกาสภายภาคหน้าอาจจะมาดูใหม่ไงเผื่อจะโผล่มา
ต้องอย่ากดดัน
อะไรประมาณนี้ฮะ
ต้องอย่ากดดันว่าเฟิร์น
อ่า
ต้องอย่าใช้มือผิด
เออเอออันนี้ฉลาด อาเป็นไปได้ว่ามีการใช้มือผิดไม่รู้อ่ะมันก็จะออกมาแบบนี้ไง
อืม
เนื้อนี่ฉลาดเนาะ
ใช้มือผิด
ฉลาดไหมฉลาดไหม
สลับ
ใช้มือผิดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ
เลยไม่ค่อยลุ้นเลยเนาะ คือระบุระบุตัวตนไม่ได้ว่าบุคลิกลักษณะเป็นยังไง
เราจะไม่ได้
อาจารย์ที่ดูไพ่
อืม
อะไรนะไพ่ประจำตัวอะ
อ้าวให้ประจำตัว
แล้วอะไรที่
อ๋อ
เราดูเราจะแบบ
บอกวันเดือนปีเกิดอะไรอย่าง
เอออยากรู้
อ๋อ
อาจารย์ถามถามที่สิทธิ์หนูแป๊บนึงค่ะ